มา สองแผ่นสุดท้ายสองแผ่นสุดท้ายสำหรับวันนี้ สองแผ่นสุดท้าย วันนี้พอแล้วหมดเยอะแล้ว <laughs> หมดเยอะแล้ววันนี้เอาจริงๆ มา ขออนุญาตเสียเวลาเปิดนิดนึงเนาะ โอ้มือสั่นมือสั่น <laughs> ไม่ซีเรียสแล้วได้คันนิ้งมาก็คุ้มละ โอ้
เล่นของอีกแล้วเล่นของอีกแล้ว
วันสิ่งศักดิ์สิทธิ์วันสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงมาใครก็ได้ถ้าเปิดได้จริงๆ อ่ะเอาดิ <laughs> ถ้าเปิดได้จริงๆนี่เฮลั่นเลย
เดินเดินไปทั่วพี่เต่าพี่เหี้ย
ชุดเซม พี่ชุดเซม ใครอะ ใครเอ่ยใคร
มีสั่นไหม
จริงจริง
นั่นไงเขาอยากได้ไม่ใช่อันนี้
เออดาดา
นั่นนะ
ไอ้ เฮ้ย
test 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 พี่มี test อยู่จริงๆใช่ไหม
คุ้มคุ้มแล้วคุ้มแล้ว
พี่มี test อยู่
คุ้มแล้ว คุ้มแล้วโอ้โหพูดชื่อผิดไปกี่คนแล้วเนี่ย พูดชื่อผิดไปสองคนแล้ว
เป็นไรไม่เป็นไรเราเข้าใจอยู่ ว่านาตื่นเต้น
ฮะ ฮะ ฮะเดี๋ยวนะ
เหลือคนไม่ใช่เหรอเหลือคนไม่ใช่เหรอ
ทำไมอันนี้มัน ทำไมมันไม่มีอ่ะพี่
มีสิเราแกะผิดอันหรือเปล่าเราเปิดไปแล้วนี่
ฮะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ระวังไว้ไหน
เดี๋ยว พี่ผมก็เปิดแล้วนะพี่ เนี่ยผมก็ซื้อเนี่ยผมก็เอาวางไว้นี่
ไม่เปิดดูดีๆเมื่อ เมื่อกี้เราหยิบมาสองแผ่นไม่ใช่เหรอ
ใช่ก็สองอันนี้
ก็นี่ไงข้างล่าง ก็เมื่อเมื่อกี้ได้ได้นานาเล็กคนหนึ่งอะ
ไหน มันไม่มี
ไม่ต้องมีสิว่าแกะห่ออยู่ดูดีๆห่อใหม่เลยนะ
ไม่มี
ไม่แล้วเราได้แกะห่อห่อห่อซีนบ้างเมื่อกี้แกะไหมทั้งคู่ไหม
มันลอกออกมาแล้วอ่ะพี่
อ๋อเราใหม่ใหม่
ได้ไงวะ
ไม่เป็นไรถ้าลอกแล้วเอาใหม่
เฉย เฉยเลย
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะ มันต้องมีซีลแน่นๆอ่ะ
แต่นี่มันคือแบบซีมันเปิดแล้วไงพี่
เออถ้าซีลเปิดอะแปลแปลแปลเป็นตัวเนี้ยแปลว่ามีคนสลับพี่อะไร พี่เลยแยกมาซ้ายขวา ยอด เฮ้ยระวังโดนของเย็นนะเนี่ย
เอาดีอ่ะเขาให้อ่ะ
คะนิ้ง ว่าได้คะนิ้งก็ได้คะนิ้งจริงๆด้วยอย่าบอกได้ได้คะนิ้งอีก
เซม
ฮะ
เซม
เซมเลย
เซม
เอาคะนิ้งไป
เซมอีกแล้ว
คะนิ้งไปเลย ในไหนขนาดนี้แล้ว ใครวะ จริงๆโอ้โห ครบเซตเลยเมื่อกี้ได้ชุดอะไร
เฮ้ย วันนี้ไปไหนอ่ะ
มาแล้วนี่เมื่อกี้นั้นอ๋อเมื่อกี้ได้นานา
เมื่อกี้นั่นนะ
เป็นจริงๆ
โอ้ยสมมติปากผมแล้วอ่ะ เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปหาละ <laughs> ไม่ต้องไปหาแล้ว ไม่ต้องไปหาแล้วสามคนนี้ ไม่ต้องไปหาแล้ว ขอจบคลิปเป็นตอนนี้ครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย